กินข้าวหมดยัง เจ้าจี๊ดกินข้าวหมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วลงมาได้แล้วลูก ลงมา ลงมาแล้ว ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ตัวเนี้ยตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเลยกันไปเลยกัน อย่าเล่นกันไม่เอามันเจ็บ หยุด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  จี๊ดจะนอนบนนั้นไม่ได้นะลงมา ลงมาเร็วลูก ลงมาจี๊ดหาแม่เร็วจี๊ดมา จี๊ดมา จี๊ดมาเร็ว ลงมา ลงมาเร็วลงมา เจ้าจ๋าหนาวเหรอ หายหนาวหรือยัง หืม อาบน้ำหายหนาวหรือยัง หายหนาวยังลูกหายหนาวยัง อ่ะอ่ะอ่ะเป็นอะไร เจ้าจ๋า เจ้าจ๋า อ๋อสั่นหนาวหนาว